วันนี้รถไถวัยเกษียณ คงต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องรื้อ ระบบขับเคลื่อน เนื่องจากว่า ล้อหลังขวาไม่ยอมหมุน ดูตามลักษณะอาการของรถนะครับ ก็คือเวลาเข้าเกียร์แล้ว ล้อจะหมุนข้างเดียว คือ ข้างซ้ายนะครับ อีกข้างขวา นะครับ ไม่ยอมหมุน นะครับ ผมก็ เดาว่า น่าจะเสื้อเพลาล้อรูดนะครับ เพราะว่า ระบบขับเคลื่อนก็คือเฟืองภายในยังทำงานอยู่ ถอดล้อออกมาแล้วครับ นี่เป็นเสื้อเพลาล้อนะครับ ตอนนี้ นะครับก็มีน็อตขนาดใหญ่ ขันประกบไว้อยู่ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้อง ถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่เครื่องมือ ก็คือประแจ หรือบล็อกตัวใหญ่ๆนี้ผมก็ยังไม่มี ก็เลย ทำเครื่องมือ พิเศษขึ้นมาเฉพาะกิจ นะครับ ก็เป็นเหล็กตัน ขนาดใหญ่ นะครับก็เหล็กนี้ก็ประมาณสัก7 หุนเห็นจะได้นะครับ มาออกประกบกัน ให้พอดีกับ หัวน็อตนะครับ จากนั้นก็จะสวมเข้าไป นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็จะถอดนะครับ ครับประแจตัวนี้ก็ ใช้ได้ดีมากนะครับค้อนตอก แล้วก็หมุนนะครับ ครับ โอเคนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะถอดรื้อดูว่า ข้างในจะเสียหายอะไรอีกมั่ง ครับนี่ก็คลายออกเรียบร้อยนะครับ เฟืองนะครับก็จะถอดนี้ออกมาดู ตัวนี้เกลี้ยงเลยครับฟันเฟืองไม่เหลือนะครับรูดเรียบร้อย ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้น ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวนี้ก็คงต้อง ในรื้อแล้วก็จะเปลี่ยนซีลไปด้วยนะครับ เปลี่ยนซีลไปด้วย นะครับ ก็ คงจะต้องถอดซีลตัวเก่า แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก่อนที่จะถอดซีล ก็ต้อง เตรียมซีลทั้ง3ตัวนี้ไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอดออกแล้วก็ต้องรีบใส่เข้าไป เดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกมานะครับ สองตัวนี้จะอยู่ข้างใน และตัวข้างนอกก็จะเป็น ซีลที่มีเหล็กประกบอยู่ด้วยก็ตัวนี้นะครับ ครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็เท่าที่จะหาได้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ ไขควง ตัวเก่าก็มาโมดิฟายนะครับมาเจียปลายออกเพื่อที่จะ ให้เดือยตรงนี้เป็นตัวดึงซีลออกมานะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการถอดซีลออกมานะครับตัวนี้ นะครับ งัดงัดงัดออกมานะครับตัวแรกนะครับก็จะออกมาแล้วครับ ครับงัดออกมาแล้วครับออกมาแล้วตัวแรกต่อไปตัวที่2ก็จะงัดออกมางัดออกมา2ตัวแล้วก็จะอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดแล้วก็อัดเข้าไปเลยไม่ต้องถ่ายน้ำมันเดี๋ยวมันจะหกนะครับ
2ตัวข้างในก็คือ 4465-10 ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะถอดซีลเก่าออกนะครับ
สำหรับเหล็กที่จะมาตอกนะครับถ้าขอบปากมันบาง ก็น่าจะ หาวิธีทำให้ปากมันนี่ บานออกมานะครับจะได้ไม่คม เวลากดเข้าไปนะครับซีลจะได้ไม่ขาด แต่ถ้าเป็นเหล็กหนาๆได้จะดีมากนะครับ จากนั้นก็วางนี้นะครับ วางเข้าไปแล้วก็ตอกเข้าไป ตอกเข้าไปตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3
ก่อนที่จะใส่ซีลเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับเช็ด เสื้อเพลา ให้สะอาดก่อนนะครับอย่าให้มีเศษดินเศษอะไรติดอยู่ข้างใน แล้วก็สำหรับซีลที่จะใส่เข้าไปนั้นนะครับก็ต้องทาจาระบี ให้ ทั่วนะครับ ใส่ซีลเข้าไปครบ ทั้ง3ตัวแล้ว ก็ใส่เสื้อเพลาล้อเข้าไป ตามด้วยแหวน และกิ๊บล็อก ขันน็อตให้แน่น
สุดท้ายนะครับ หลังจากขันน็อตแน่นแล้วนะครับ ล็อกกิ๊บนะครับแงะกิ๊บตัวนี้ออกมา แล้วก็พับที่หัวน็อต ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ ล็อกตัวนี้ อาจจะทำให้น็อตคลายตัวได้ ก็เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็ประกอบล้อ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย